พ่อก็เลยอยากรู้ว่า
แป๊บนึงนะ
ที่ทำให้ลูกก็มีความรู้สึกแบบนั้น
ไป
พ่อก็พร้อมที่จะ
อาต้าวหยองค่ะช่วงนี้เรามีผลงานอะไรบ้างคะละครหนังภาพยนตร์อะถ่ายจบยัง
หรือทางเพื่อนๆหรือ ถ้าเกิดว่ามันมีกรณีของเพื่อน
จบไปแล้วครับผม
หรือกับกรณีของพ่อ
ฮักเจ้าอีหลีครับ
เรายังไม่รู้ว่า
อืมเราจะได้ดูกันตอนไหน
ลูกอาจจะมีธุระจำเป็น
29 กันยานี้ครับผม
อืมแล้วนอกจาก
บางอย่างหรือ
ภาพยนตร์เรื่องนี้มีเรื่องอื่นไหม
เปล่าอันนี้คือ
ก็ตอนนี้ก็ยังครับผมแต่ก็มีเพลงที่ผมเล่นคู่กับพี่เบิ้ลปทุมราชนะครับผม
มันก็คิดว่า เป็นการแล้วที่จะขอคุยกับลูกเพราะว่า เราไม่อยากให้ลูกเสียสมาธิในการทำงาน
365วันนะครับผม ก็ปล่อยไปนานแล้วครับผม
ว่ายังไงถึงลูกจะตัดสินใจยังไง
ตอนนี้เราทำงานเยอะไหมคะ
แบบไหน
ช่วงนี้ก็
ก็เคารพการตัดสินใจของลูก
งดรับงานครับผมเพราะว่าต้องเข้าซ้อมครับ
แต่คือ
ซ้อมอะไรอะซ้อม
มันจะมีหลายคน
ซ้อมเต้นครับผม
อืม
โยงเรื่องว่า
ซ้อมเต้นซ้อมร้องครับ
ซ้อมหนักเลยเหรอ
น้อง น้อยใจพ่อน้องโยงพ่อน้อง
ก็ 2 เดือนเต็ม
ทุกวัน
โกรธน้อง
ครับทุกวัน
คือบางคนจะโยงไปให้แบบว่า
แล้วงานในวงการบันเทิงล่ะคะนอกจาก ภาพยนตร์แล้วก็ MV อะไรเงี้ยเพลงอะ
ก็ มันก็มองได้หลายมุมเนาะ
ช่วงนี้ก็
มีละครอะไรไหม
แต่จริงๆแล้วก็ขึ้นอยู่
ยังไม่มีครับผมยังไม่มีครับ
กับท็อปเองว่าท็อปจะ
แล้วเราได้รู้กระแสข่าวที่พี่ท็อปจะลาออกจากวงไหม
บอกพี่น้อง หรือบอกแฟนคลับยังไงแต่จริงๆแล้วคือมันไม่มีเลย
อันนี้ผมก็ ไม่ ทราบมาก่อนนะครับผมเพราะว่า
ไม่มีเรื่องที่ว่า ท็อปน้อยใจพ่อ
ตั้งแต่
แต่นี่คือ100%ไม่มีเลย
ว่าพี่ท็อปจะออกผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
พอเรารู้อะเราแบบใจหายไหมคะเพราะว่าพี่ท็อปก็อยู่มาหลายปีแล้ว
ก็ผมก็ตกใจนะครับผมเพราะว่าอยู่ดีๆก็บอกว่าจะออกอย่างงี้
เราได้ถามพี่ท็อปไหม
อันนี้ ด้วยความที่ผมเกรงใจพี่นะครับผมว่าผมก็ไม่ได้ถามไม่ได้อะไรครับ
อืมแล้วมันจะมีกระแสข่าวว่าพี่ท็อปอะน้อยใจพ่อ ที่แบบรักเราแบบมันดันเรามากกว่าพี่ท็อปอะไรเงี้ยอันเนี้ยเรามีความคิดเห็นยังไงบ้าง
อันนี้ก็ อันนี้น่าจะไม่เกี่ยวครับผมเพราะว่า ในการที่พี่ท็อปออกไปพี่ท็อปไม่ได้น้อยใจพ่อไม่ได้น้อยใจผมอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวมากกว่าครับ
ความสัมพันธ์เรากับพี่ท็อปเป็นยังไงบ้างคะสนิทกันมากไหม
ก็ถือว่าสนิทนะครับตั้งแต่เข้ามาพี่ท็อปก็ไม่
พ่อแบบ
ได้หยิ่งไม่ได้ถือตัวอะไรเลย
พ่อช็อกเลย
อืม
เป็นกันเองมากครับ
เพราะมันไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจอะไรไว้เลยเพราะว่า
อาอยากบอกอะไรกับชาวเน็ตบ้างที่เขาเข้าใจผิดว่าแบบพี่ท็อปน้อยใจโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ดูอย่างคนอื่น เรายังพอ ได้ยินมาบ้าง อันนี้ก็คุยกับลูกอยู่2-3
ก็
วัน
อยากฝากนะครับเพราะว่า
ถามลูกท็อปถึงไหนถึงไหนแล้วลูกก็ให้คำตอบพ่อมา
พี่ท็อป
แล้วทีนี้อยู่ๆไม่รู้ไปโดน
พี่ท็อปยังไม่แถลงยังไม่ได้ออกมาแถลงว่าเกี่ยวกับอะไรนะครับผมเราก็
อะไร มีคนใส่ของหรือเปล่าก็ไม่รู้
อย่าเพิ่งพูดอะไรอย่าเพิ่งด่าพี่ท็อปนะครับผมก็ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับ
อืมโอเคครับ
ก็ ท็อปเข้ามาช่วง
ครับ
เราต้องไป
ปี